แค่ขับรถจากกรุงเทพมาชั่วโมงกว่าๆ ก็จะมาถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของพืชผักปลอดภัยได้มาตรฐาน กับฟาร์มไม่ตั้งใจ สมเกียรติผักอร่อย ฟาร์มไม่ตั้งใจ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลโคกสว่าง อำเภอเมืองสระบุรี บริหารงานโดย นายสมเกียรติลำพันแดง เจ้าของเดียวกับสมเกียรติผักอร่อย ซึ่งฟาร์มไม่ตั้งใจตั้งอยู่บนเนื้อที่ 36 ไร่ บรรยากาศภายในฟาร์มร่มรื่น ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ ให้เข้ามาศึกษาท่องเที่ยวเยี่ยมชมดังนี้ การปลูกต้นอ่อน การปลูกผักต่างๆ การปลูกมะพร้าว การเลี้ยงเป็ด ไก่ เลี้ยงปลา โดยอาหารปลาที่ฟาร์มจะนำเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่งให้ปลากิน นอกจากจะได้ท่องเที่ยวเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัย ก่อนกลับบ้านยังสามารถเลือกซื้อผักปลอดภัยได้ที่สมเกียรติผักอร่อย ที่มีผักให้เลือกซื้อกลับไปฝากมากมาย มั่นใจได้ในความสด สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน ท่องเที่ยวเกษตรสุขใจ ชมการปลูกผักปลอดภัย ได้ที่ฟาร์มไม่ตั้งใจนะคะ